รู้ว่ายังมีใจห่วงหา ทุกสุขอยู่ในสายตา ให้กัน อ้ายให้คำยืนยัน ตั้งแต่วันเราสอง สวัสดีช่วงบ่ายๆค่ะพี่น้อง วันนี้ยายก็สิมาร้องเพลงของสิริพร แรงใจรายวันเพิ่นนะ ดี ให้รู้ว่าน้องยังมีแค่วันวุ่นใจ คิดมากไปเราจะยิ้มให้กัน เกี่ยวก้อยครองฮักนาน อยู่เคียงกันบ่มี อ้ายคนดีช่วยเป็นแรงใจ ขอบคุณค่ะได้ยินเสียง บ่ได้มานั่งเคียง ขอเพียงให้อ้ายโทรรู้ว่ายังมีใจห่วงหา ทุกสุขอยู่ในสายตา มา แค่วันละครั้งให้รู้ สวัสดีช่วงบ่ายๆค่ะพี่น้อง วันนี้ยายก็สิมาร้องเพลงของสิริพร แรงใจรายวันเพิ่นนะ ให้มันม่วนคือผู้สาวร้องมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเสียงผู้เฒ่า ก็ หมู่คันสิว่าหมู่ขอ มาแน่อันนี้ก็มีส่วนค่ะ <laughs> ฝากฟังเลยเด้อค่ะ จะอดรู้ว่ายังมีใจห่วงหา ทุกสุขอยู่ในสายตา รู้ว่ายังมีใจห่วงหา ทุกสุขอยู่ในสายตา เราจะยิ้มให้กัน เกี่ยวก้อยครองฮักนาน อยู่เคียงกันบ่ก็สิว่าโอ้ยไผเอาสิขอแต่เพลงเจ้าไทยายมาแต่ว่า หมู่ก็ขอแน่อยู่นั่นล่ะแต่ว่า เจ้าบ่มีคลิปลงก็ว่าก็สิว่าโอ้ยไผเอาสิขอแต่เพลงเจ้าไทยายมาแต่ว่า หมู่ก็ขอแน่อยู่นั่นล่ะแต่ว่า เจ้าบ่มีคลิปลงก็ว่า อ้ายคนดีช่วยเป็นแรงใจ ขอบคุณค่ะ ก็สิว่าโอ้ยไผก็สิขอแต่เพลงเจ้าแท้ยายว่าแต่ว่า หมู่ก็ขอแหน่อยู่นั่นล่ะแต่ว่า เจ้าบ่มีคลิปลงก็ว่า หากบ่มีแรงใจ จากอ้ายคงท้อไปนานเราจะยิ้มให้กัน เกี่ยวก้อยครองฮักนาน อยู่เคียงกันบ่ดี ให้รู้ว่าน้องยังมีครองใจ ชีวิตรายวัน อยู่กับงานปัญหามากมาย สวัสดีช่วงบ่ายๆค่ะพี่น้อง วันนี้ยายก็สิมาร้องเพลงของสิริพร แรงใจรายวันเพิ่นนะ มา แค่วันละครั้งให้ได้กัน อ้ายให้คำยืนยัน ตั้งแต่วันเราสองสัญญา บ่ได้พบหน้า ก็ขอให้ได้หรืออิ่ม เราจะยิ้มให้ อ้ายคนดีช่วยเป็นแรงใจ ขอบคุณค่ะ ดี ให้รู้ว่าน้องยังมี หากบ่มีแรงใจ จากอ้ายคงท้อไปนานยินเสียง บ่ได้มานั่งเคียง ขอเพียงให้อ้ายโทรหรืออิ่ม เราจะยิ้มหรืออิ่ม เราจะยิ้มให้วันไผ มากัน บนหนทางไกล น้องกลัวใจของอันดี ให้รู้ว่าน้องยังมีให้มันม่วนคือผู้สาวร้องมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเสียงผู้เฒ่า ก็ หมู่คันสิว่าหมู่ขอ สวัสดีช่วงบ่ายๆค่ะพี่น้อง วันนี้ยายก็สิมาร้องเพลงของสิริพร แรงใจรายวันเพิ่นนะ อ้ายคนดีช่วยเป็นแรงใจ ขอบคุณค่ะ เราจะยิ้มให้กัน เกี่ยวก้อยครองฮักนาน อยู่เคียงกันบ่พันสัญญา บ่ได้พบหน้า ก็ขอให้ได้ สวัสดีช่วงบ่ายๆค่ะพี่น้อง วันนี้ยายก็สิมาร้องเพลงของสิริพร แรงใจรายวันเพิ่นนะ รู้ว่ายังมีใจห่วงหา ทุกสุขอยู่ในสายตา เป็นที่ปรึกษาชีวิต จะอดหรืออิ่ม ได้เปลี่ยนผัน อยากขอให้เราเจอกัน ทุกวันยืนยัน จิตใจไว้วัน ยามอ้ายนั้นเงียบไป ห่างหรืออิ่ม เราจะยิ้มมา แค่วันละครั้งให้แค่วันวุ่นใจ คิดมากไปหรืออิ่ม เราจะยิ้มเป็นที่ปรึกษาชีวิต จะอดหรืออิ่ม เป็นที่ปรึกษาชีวิต จะอดหรืออิ่ม นั้น จิตใจไว้วัน ยามอ้ายนั้นเงียบไป ห่างแค่เปลี่ยนผัน อยากขอให้เราเจอกัน ทุกวันยืนยันเป็นที่ปรึกษาชีวิต จะอดหรืออิ่ม ได้ หากบ่มีแรงใจ จากอ้ายคงท้อไปนานให้มันม่วนคือผู้สาวร้องมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเสียงผู้เฒ่า ก็ หมู่คันสิว่าหมู่ขอ พันไมตรี คอยเสริมใจกัน สร้างทุกวันให้เป็นวันไหน หากบ่มีแรงใจ จากอ้ายคงท้อไปนานเปลี่ยนผัน อยากขอให้เราเจอกัน ทุกวันยืนยันมา แค่วันละครั้งให้หรืออิ่ม เราจะยิ้มให้ยินเสียง บ่ได้มานั่งเคียง ขอเพียงให้อายโทรหรืออิ่ม เราจะยิ้มหัน จิตใจไว้วัน ยามอ้ายนั้นเงียบไป ห่างแค่ว่ายังมีใจห่วงหา ทุกสุขอยู่ในสายตา มีอ้ายคนดีช่วยเป็นแรงใจ ขอบคุณค่ะ ดี ให้รู้ว่าน้องยังมีแน่อันนี้ก็มีส่วนค่ะ <laughs> ฝากฟังเลยนะคะ